เขยจันท์ต้องอดทน ชาคริตมือลั่น ทุเรียนหนึ่งคันรถ ต้องขายให้หมด แห่สั่ง วุ่นเลยสำหรับพ่อค้าทุเรียนมือใหม่ทำเองทุกอย่าง ภูมิใจเมียเก่งมาก ภูมิใจตัวเองด้วย ชาคริตแย้มนามเผยคลิป ทุเรียนหนึ่งคันรถต้องขายให้หมดในหนึ่งวัน ทางช่องบักโพ channel พร้อมเผยความวุ่นวาย ทุเรียนมาแล้วจ้า พ่อคิดแม่แอน ลองเปิดรับพรีออเดอร์ความวุ่นวายจึงบังเกิด มีออเดอร์สั่งกันมาแบบล้นหลาม ยังไงดีล่ะทีนี้ ต้องส่งให้ลูกค้าทุกคนให้ได้กินให้ได้ มาตามดูเบื้องหลังความวุ่นวายของพ่อค้าทุเรียนมือใหม่อย่างพ่อคิดแม่แอน เห็นอย่างนี้ทำเองทุกอย่าง ทั้งรับออเดอร์ติดต่อลูกค้าเอง ชั่งน้ำทุเรียนเอง แพ็คส่งของ ส่งเองทุกอย่าง โอ้ยโอ้ยโอ้ยแล้วยิ่งทุเรียนสุกเร็ว ทุกอย่างต้องแข่งกับเวลา หนุ่มชาคริตเผย มือลั่น เปิดรับพรีออเดอร์ทุเรียนพวงมณีในสวนจันทร์ เท่านั้นแหละ สั่งกันรัวๆ จนเจ้าตัวและแอนภัททิราภรรยา ต้องลุยเอง ยกทุเรียน ชั่งทุเรียน บรรจุกล่อง ส่งลูกค้ากันจ้าละหวั่นให้ทันเวลา ส่งกันทั่ว F กันแบบรัวๆ ลูกเดียวบ้าง ห้า ลูกบ้าง สิบ ลูกก็มี สั่งแล้วส่งกันไกลๆ เรียกว่าทั่วไทยทั้งจากเชียงราย ภูเก็ต นครศรีธรรมราช สั่งจากเยอรมันก็มี แต่ไม่ทัน ชาคริตเผยด้วยว่า มีน้องคนนึง ลูกค้าสั่งจากออสเตรเลีย เพื่อให้พ่อแม่ที่ชัยภูมิ อยากให้พ่อแม่ได้กิน เราก็จะปิดแล้ว เพราะจะไม่พอส่ง เขาบอกขอลูกเดียวก็ได้ เลยแบ่งให้เขาไปสามลูก ปิดจ็อบที่น้องเขาเลย ขอบคุณมาก เอาโควต้าของคนใกล้ชิด ให้น้องเขาไปก่อน คนใกล้ตัวเรารอได้ ต้องให้ลูกค้าก่อน ชาคริตสุดภูมิใจ เมียและภูมิใจตัวเองด้วย ส่งทุเรียนขายกันทั้งวัน ระบบแมนนวลด้วยสองมือ ชั่งกันรายลูก ส่งลูกค้า ส่วนทางด้านสาวแอนภรรยา ดูแลตรวจสอบทุกรายละเอียดถี่ถ้วนมากๆ เพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาด ลูกค้ารับทุเรียนไปกินอย่างอร็ดอร่อย แถมส่งคู่มือการกินให้ด้วย พร้อมรับเคลมให้ลูกค้า ถ่ายคลิปตอนแกะทุเรียนออกมา ถ้าเกิดปัญหาใดๆ เรียกว่าสุดยอดพ่อค้าแม่ค้าทุเรียนมือใหม่ ได้ใจลูกค้ากันไปแบบเต็มๆ ยังไงก็ขอเชิญชวนสาวกทุเรียนนะคะ ช่วงนี้ต้อง F กันแบบรัวๆนะคะ แล้วก็ไปช่วยอุดหนุนพี่คริสกับแม่แอน แล้วก็น้องบักโพของเราด้วยนะ น้องบักโพน่ารักเวอร์เลยค่ะ ที่ช่องบักโพ channel นะคะ ยังไงก็ไป F กันเยอะๆเนาะ Everything Jingle Bell ซึ่งแอดจะบอกว่า แอดหลงรักบักโพแบบสุดๆ